ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามา ติดตั้งโช้ค YSS ตัว G-Sport สำหรับ Honda MSX 125 ครับ ก็แกะมาก็เหมือนทุกกล่องครับ สติกเกอร์ 2 อัน ตัวปรับ สปริง ตัว ขันน็อต ล็อกเกลียวสปริง ครับ นี่ก็เป็นโช้ค ก็ของใหม่ก็ รัด cable tie ไว้ตรงนี้ครับ เป็น บูทเหล็กนะครับ เอ้ยบูทอลูมิเนียม ครับ เหมือนของ Honda grom จะไม่ใช่บูทอลูมิเนียม ครับ ก็ ตรงนี้ก็กี่คลิกเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 แล้วก็ฝืดละ อ่ะ เรามานับตั้งแต่0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 20อ่ะ มัน28 28เหรอ อ่ะ ช่างมัน 9 10 11 2 3 14 15อ่ะ กลับไปที่15 สังเกตว่าพอเราปรับปุ๊บไอ้ตรงเนี้ย ระยะห่างตรงนี้ครับ มันจะ ขึ้นลงเล็กน้อย แล้วก็เอาไว้สังเกตได้ครับ เป็นค่าคร่าวๆ ส่วนด้านบนก็ตัวเนี้ยต่างจากตัว Ecoline นิดนึง คือตัวเนี้ยสปริงอ่ะมันขึ้นไปได้สุดเลย แต่ Ecoline ถ้าปรับ ตัวนี้ขึ้นมาสุดสปริงมันจะโยกกึกกักก๊อกแก๊ก ครับ เดี๋ยวไปย้อนดูในคลิปเก่าได้ครับ ไป เดี๋ยวติดตั้งกันต่อครับ ครับ ก็เปรียบเทียบดูกับโช้คเดิมนะครับ จะเห็นได้ว่า ขดสปริงก็ขยับมา อยู่ตำแหน่งด้านล่างครับ ความยาวของสปริง เท่ากันแต่ว่าสปริงอ้วนกว่า จำนวนขดก็ 1 2 3 4 5 6 ของเดิม วัดจากตำแหน่งเดียวกันแล้วกันครับ ของเดิมจะวนได้ 5 รอบ เท่ากันแต่ YSS พอดีกว่า แล้วก็สังเกตดูครับ พอเป็น gsport ตัว กันกระแทกตัวเนี้ยเปลี่ยนจาก ตัวโล่งๆ เขาจะมีบูชอลูมิเนียมมารับก่อน ครับ ข้อสังเกตตัว นี้มีระบุว่า ให้ติดตั้งในลักษณะนี้นะครับ อัพก็คือตัวอย่างนี้ ครับ ไป ติดตั้งกันครับ ครับก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ กับ YSS G-Sport Honda MSX ครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบรถเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ สวัสดีครับ ก็จะเล่าให้ฟังหลังจาก ได้ทดสอบลองขี่ ช่วงล่างใหม่ เดิมผมใส่ YSS ตัว Ecoline ครับ G-Series ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้เป็น แดมอ้าวไม่ชัดเอาใหม่ เป็นตัวนี้นะครับ YSS G-Sport ตัวนี้ปรับได้ 30 ระดับ ก็ จากที่ลองดูก็การติดตั้งไม่ยากเหมือนเดิมครับ ผมไปลองแล้วก็ ชอบนะมันดีขึ้นเยอะ แต่ก็เจอ ปัญหาน่าจะเล็กน้อย ตรงนี้ เห็นอะไรไหมครับ เห็นขาตั้งผมไหม ผมใส่ยาง 130 ซีรีส์ 80 ครับ เดิมเนี่ยมันเอาไม้หนุนแบบเนี้ย รถมันจะเอียงไปอีกฝั่งเลย ตอนนี้มันกลับกลายเป็นว่ามันพอดี นะครับ ดูนะครับ ก็ ความนุ่มนวลก็อยู่ที่การปรับจูนครับ แต่ถ้าถามว่าต่างจาก Ecoline เยอะไหมก็ ผมว่ามัน ชัดเจนครับ ถ้าไหวก็ขยับขึ้นมาเลยครับแต่ถ้าใช้งานทั่วไปไม่ได้ปรับอะไรมากก็ Ecoline หรือว่าโช้คเดิมๆใช้ได้ครับ ใช้ดี แต่ก็ ทรงลุงครับอยู่นิ่งไม่ได้ ครับ เดี๋ยวรอกันอีกทีพังเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ สวัสดีครับ